สวนสนุกบริกซ์แลนด์ได้รับลิขสิทธิ์จากประเทศอังกฤษ ได้เปิดทำการเป็นครั้งแรกในเอเชียที่ไอคอนสยามชั้น 5 โดยมุ่งหวังให้เด็กได้เล่นอย่างมีความคิดสร้างสรรค์ผ่าน Save Bricks ตั้งแต่เริ่มเข้าไปเล่น เด็กจะได้สร้างสรรค์สิ่งต่างๆ ตามจินตนาการอย่างไม่รู้จบ เด็กๆ จะได้สนุกสนานกับการวิ่งเล่นในสวนสนุก เล่นสไลเดอร์ในบ้านที่เต็มไปด้วยลูกบอล กระโดดเล่นบนแทมโบลีนสำหรับเด็ก และสนุกสนานกับการเล่นตัวต่อขนาดใหญ่ เพื่อสร้างเป็นสิ่งของตามจินตนาการ โดยพนักงานที่ได้รับการอบรมมาเป็นอย่างดี ในการดูแลและปกป้องเด็ก ดังนั้นผู้ปกครองจะได้มีเวลาพักผ่อน หรือนั่งทำงานได้อย่างสบายใจ ทางบริกซ์แลนด์มีการทำความสะอาดในทุกๆวัน โดยใช้น้ำยาที่ไม่เป็นสารที่เป็นอันตรายและปลอดภัยต่อเด็กที่มาใช้บริการ เรามีการทำความสะอาดบ้านลูกบอลในทุกๆวัน ด้วยเครื่องที่ออกแบบมาโดยเฉพาะ ดังนั้นผู้ปกครองสามารถมั่นใจได้ในเรื่องของความสะอาดของทางสวนสนุกบริกซ์แลนด์
อ๋อ ก็อยากจะบอกว่าขอบคุณมากๆ ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนมากเลยนะคะ วันนี้ก็ตื่นเต้นนะคะ มีแขกผู้มีเกียรติมามากมาย ก็คือ Brickland เป็น vision นะคะ ที่เราเห็นว่า เด็กไทยน่าจะได้เล่นของที่สนุกเพลิดเพลินที่เราใช้คำว่า edutainment บ่อยๆ คือ edutainment กับ entertainment นะคะ ก็คือต้องมีของดีๆ ให้เล่นของที่ช่วย stimulate creativity ค่ะ เราก็เลยภูมิใจมากที่ได้มาเป็นพันธมิตรกับไอคอนสยามพาของระดับ world class มาเข้าในห้างที่เป็น world class ค่ะ เหตุผลเลยค่ะ เหมือนที่หนูพูดเมื่อกี้ค่ะ ของพรีเมียมของ world class ต้องมาลงที่ world class ก่อนค่ะ จุดเด่นของ Brickland คือหนึ่งนะคะคือความสะอาด ความสะอาดนี่ของเราสำคัญมาก ของเราเป็น food grade นะคะ การฆ่าเชื้อที่เราทำทุกคืนใช้มือทำความสะอาด 2 ก็คือของที่เรา license มาจากอังกฤษนะคะ ทุกชิ้นในของเล่นของเราเนี่ยถูกออกแบบมาแล้วมีเหตุผลทำ stimulate creativity ยังไง รวมทั้งสีนะคะ ที่เราสร้าง color code ขึ้นมาคือสีไม่ได้มั่วซั่ว สีพวกนี้ทำให้เด็กเหมือนกับ calming ไม่เครียดนะคะ และช่วย stimulate imagination ของเด็กค่ะ หนูว่าไม่มีที่ไหนน่าจะสะอาดกว่าที่นี่แล้วค่ะ อย่างเช่นลูกบอลของเรานะคะ เรามีเครื่องพิเศษที่เรา import มาจากเมืองนอก เครื่องอันนี้นี่ดูดลูกบอลทีละลูกนะคะ ทุกวันวันละหมื่นกว่าลูกเพื่อที่จะฆ่าเชื้อแต่ละลูกกับน้ำยาฆ่าเชื้อของเราที่เรา co กับบริษัท อะไรที่เขาใช้นวัตกรรมนะ ที่บอกว่า biodegradable non SLS non paraben คุณพ่อคุณแม่ข้างนอกที่รู้จักพวกสารเคมีอันตรายพวกนี้จะรู้เลยว่าพอของพวกเราไม่มีพวกนี้มันปลอดภัยสำหรับเด็กขนาดไหน แล้วทุกคืนเรา clean down ก็คือเช็ดทำความสะอาดทุกชิ้นใน Brickland เด็กไม่เกินอายุประมาณ 11 ขวบค่ะ มาเล่นที่ Brickland ได้เราจะมีการแบ่งโซนค่ะสำหรับเด็กโตหน่อยสำหรับเด็กกลางกับเด็กเล็ก เพราะว่าเรามี children helper นะคะ เรามีพี่เลี้ยงที่จะมาคอยเล่นกับเด็ก บางครั้งเนี่ยเราเข้าใจนะคะพ่อแม่อยากจะขอคุยงานโทรศัพท์แป๊บหนึ่งสัก 15 นาที แล้วก็มีคนช่วยดูแลเด็กให้หน่อย คือเราไม่ได้ถือว่าเป็นดูแลเด็กแต่เรามาช่วยเล่นกับลูกของคุณช่วย entertain ให้ค่ะ อันนี้คือที่ Bricksland เท่านั้น
ดีมากเลยค่ะ กระแสตอบรับตั้งแต่เราเปิดมาเราเปิดตัว soft opening มาวันที่ 4อะนะคะ แล้วก็เด็กๆทุกคนเนี่ยทั้งคน กรุงเทพแล้วก็คนต่างชาติอะค่ะได้เข้ามาเล่นนะคะใน บริกแลนด์ นะคะ วันแรกเราก็เปิดเราก็ได้เด็กประมาณ 300 คนนะ 300 คนเข้ามาแล้วนะคะ แล้วทุกวันแล้วค่ะ เราก็จะเห็นคนต่างชาติตั้งแต่ 10 โมงเช้าเขาก็มารอเล่นของเราแล้วนะคะ ตรงนี้ แล้วเราได้มีเด็กที่มาทุกวันด้วยซ้ำนะคะ เพราะว่าบ้านเขาคงอยู่ใกล้ตรงนี้ เขาก็จะมาติด Children Helper ของเราด้วยค่ะ
จริงๆ แล้วสำหรับสาขานี้ที่เป็นสาขาเปิดตัวนะครับงบประมาณรวมทั้งค่า license เนี่ยรวมประมาณ 10 ล้านบาท แล้วเรามีแผนที่เราจะขยายไปอีก 3 สาขานะครับ ผมขออนุญาตยังไม่บอกละกันว่าเป็นสถานที่ไหน แต่ว่างบประมาณรวมทั้งหมดเนี่ยคงเป็นรวมประมาณ 20 ล้านบาทสำหรับโปรเจกต์ของ Brixland ในเฟสแรกนะครับ
ตอนนี้โปรโมชั่นก็คะเราก็มีการมีกล่องสุ่มนะคะ มาเช็คได้เลยว่าจะจับได้เป็นคูปองฟรีซื้อ1แถม1ถุงเท้าฟรีนะคะ เรามีโปรโมชั่นเยอะแยะมากมาย หรือว่ามาถ่ายรูปทำวิดีโอให้เราก็จะมีของรางวัลให้เด็กท่านไหนที่มาก่อstructure ได้ที่แบบถูกใจกรรมการก็จะมีของรางวัลให้เช่นกันค่ะ
สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ brixland.co.th ได้เลยนะคะ ทางเรามีทั้ง Facebook Instagram Line นะคะ ได้ทุกช่องทางเลยนะคะ ตรงนี้นะก็จะเป็น Brixland นะคะ ตรงตัวเลยค่ะ brixland.co.th ค่ะ